ก็นั่นน่ะสิเพื่อน งั้นเรามา โทรหาแกก็หมดแล้วกันไหม
จริงด้วย อุปกรณ์มา อยู่ที่มืออยู่ที่มืออยู่ที่มือ เอาไปไป โลก
ร้านหนึ่ง ร้านหนึ่งเรียกร้านสอง
ร้านสองเรียกร้านหนึ่งแม่
ร้านหนึ่งเรียกร้านสอง
เฮ้ย
ถูกแล้ว
อันแรกถูกแล้วอันแรกถูกแล้ว
ว่าไงจ๊ะ
เชิญที่จุดนัดพบ เราจะเริ่มปฏิบัติภารกิจลับของพวกเราชาวกบฏ เอาด้วยป่ะ
จัดไป
ว่าแต่ว่า แผนการของเราเป็นยังไง
ก็ ยังไม่คิด
เฮ้ย โอ้โห ก็นึกว่าจะมีแผน
งั้นเอางี้ดีไหม เดี๋ยวพวกเราเนี่ยเอายาดองของร้านของพวกเราทั้งสองร้านเนี่ย มาผสมรวมกันเลย ให้มันเละไปเลย
เดี๋ยว แค่คิดเฮ้ยจะอ้วกแล้วอะ แบบเนี้ย พวกนักชิมเขาจะไม่อ้วกหรอ เออนั่นน่ะดิ ถ้าเกิดว่านักชิมของเราอ่ะ เขาอ้วกแล้วอ่ะร้านของพวกเราไม่เจ๊งหรอแล้วเราจะทำยังไงกันต่อ
งั้น เราลองไปแคสเป็นนักแสดงดูไหม อยากเป็นนักแสดงอ่ะ
โอ้ยพี่ พูดจาอะไรเพ้อเจ้อนี่ขนาดพูดเมื่อกี้พูดสะดุดอยู่เลยเนี่ย หน้าตาแบบพวกเราเนี่ย หน้าตาแบบเนี้ย จะมีมัมมี่ที่ไหนเขาไหม
แป๊บนึงครับทุกคน ว่าแต่ทุกคนอยากให้ทั้งสองร้านกลับมาดีกันไหมครับ
อยาก
มาครับพี่ๆถ้าใครเห็นแผนการกับพี่ก้องด้วยเนี่ยเอามือวางไว้ตรงนี้เลยครับ
ไป
ไปเอายาดองกัน
มารวมมารวมมารวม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 
เอาพร้อมกันนะหนึ่งส
มา
อันนี้เหรอ
อยู่ก็ รู้สึกว่าคอมันแห้ง ขอลอง ชิมสักหน่อยได้ไหม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ลองลองเร็ว
เฮ้ยด้วย
โอ้คุณเอาแก้วมาให้พอดีเลยขอบคุณครับ
มาครับลอง
พี่ครับผมยังกินไม่ได้ครับผมยังไม่
โอ้
เสียดายจังเลยไม่เป็นไรเดี๋ยวผมเมาดิบให้ก็ได้ครับเมา ดิบ
มามามา ตักไปแล้วนี่หว่ามา
พร้อมไหมทุกคน
มา
หนึ่งสองสามเชิญ
โอ้ อร่อย
ขอเติมแล้วกันนะ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนพี่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยว
เดี๋ยวรถ
เรามีของดีขนาดนี้เราต้องชวนพี่ๆเรามากินด้วยกันปะ
ไม่ชวนมาสองร้านเลยป่ะ
เอาดิเอาดิ
ไป ไปกัน
ขอสักแก้วก่อนแล้วกันนะ
ก็คอมันแห้ง รู้มันทุกวันตั้งแต่โดนเขาทิ้งไป เสียใจ ได้แต่กลืนน้ำตา
โอ้ยอะไรเนี่ยโอ้ย ต้องลากออกมาทุกครั้งที่อกมึงหักแล้วมีน้ำเค็มไหลออกตาต้องชวนมากรอบสุราจนหน้าสุกับยาแทนมึงบอกรักและมัดแยกยากถ้ารักมากก็ยากแยก
มึงแดกไปจะคิดว่าเจ็บมันจะจุกทั้งที่ทุกทีในตอนสุดท้ายก็เห็นแต่กูคอยเก็บศพก็ร้านเขาเก็บหมดมึงยังไปแดกหน้าร้านปีหน้าแต่มึงใครที่กันสิจะอะไรคอมันแห้ง คอมันแห้งมาเอาแต่นอนร้องไห้ ขออีกสักแก้วสักแล้วจะเริ่มต้นใหม่พอแล้วเอาใหม่พอแล้วเอาใหม่เอาใหม่แก้วเดิม
เฮ้ยเฮ้ย ทำอะไรกันเนี่ย
อะไรอ่ะ ถือแก้วคามือเลยคนเนี้ย อะไร
เฮ้ย
ไม่หมดเลยเหรอ
เอ้า
เฮ้ย
เฮ้ย เอ้าป๋า
ทำอะไรกันเนี่ยอุ้ยเละเทะเลย
เร็วเฮ้ยเนี่ยทำไมยาดองเละหมดเลยอ่ะ
โอ้โหโดนเปิดหมดเลยอ่ะ
ทำไมยาดองของ
เฮ้ย
คนล่ะ
ยังเหลืออยู่
เฮ้ย กรรมการมา
กรรมการ
เฮ้ยกรรมการ
การ
เสิร์ฟแล้วพี่
รับท่านก่อนไปรับท่านก่อนเดี๋ยวท่านจะโกรธเอา
แล้วนี่ใครอ่ะ โอ้โห
อย่าคนอย่าคนอย่าคน
หวังว่าเครื่องดื่มจะแรงพอ ให้มันชะลอความโศกความเศร้า ให้มันบรรเทาความเหงาในใจ เข้าใจและว่ามันไม่ดี แต่ช่วยเห็นใจคนโดนย่ำยี แก้วนี้สุดท้าย
เฮ้ย มันเด็ดมาก เฮ้ย ไปเอามาเลยโหลหนึ่ง
ก็คอมันแห้งที่คอมันแห้งก็เอาแต่นอนร้องไห้ ร้องมันทุกวันตั้งแต่โดนเขาทิ้งไปเสียใจ ได้แต่กลืนน้ำตาแต่มันไม่ดับกระหายคอมันเลยแห้งอยากดื่มสักแก้วให้ลืมว่าเคยเศร้าใจ ขออีกสักแก้วเสร็จแล้วจะเริ่มต้นใหม่ เอาไหม เอาไหมเอาไหมแก้วหนึ่งก็คงมันคอแห้ง
ข้านี่ยังกระสามพวกเจ้าว่า พวกเจ้านั้น ไปเอายาดองรสชาติดีขนาดนี้มาจากแห่งคนไหนวะ ข้าผสมมาข้าลูกผสม คุณพ่อเป็นมอน
แม่
ออกมอน
อ๋อมุกสำเนียง
เป็นสำเนียงเป็นสำเนียง
อันนี้ดีครับพี่
ก็พวกผมอ่ะเห็นว่าพวกพี่ๆ
เดี๋ยวเป็นคนที่ไหนเนี่ย
ก็พวกผมอ่ะ พวกพี่ๆเขาทะเลาะกัน ผมก็เลย
ก็เลย
พูดสักทีเถอะ
เลยเอามาผสมกันให้มันเละไปเลยพี่
จากทั้งสองร้านเลยครับ
โอ้โห อันนี้ของแท้เลยอ่ะ
ทั้งสองร้านเลยครับ
แสดงว่า
ร้านของลือ และร้านของลือ
อ่า
เป็นความคิดของบัวนะ
อ่า
บัวฮะ ข้าผสมมาไง ทั้งสองร้าน ควรมารวมกัน แล้วก็ปิดร้านไปเลย ไม่ใช่
ท่านสองปอครับ
ครับ
ผมมีคำถามครับ
ถามว่า
ท่านมาวิจารณ์ยาดอง หรือท่านเมายาดองครับ
ใจหาย ไม่อยู่ในสคริปต์ด้วย
อันตกข้านั้นตกใจนะ ข้าเลยไม่เคยจะคิดเลย ว่าน้องชายที่ข้ารักจะเล่นแบบนี้ ข้าอยากจะแนะนำเจ้าทั้งสองร้านว่า ควรจะเปิดร้านร่วมกัน พวกเจ้าเห็นด้วยไหม ฮะ ฮะ ฮะ
ถ้าเป็นอย่างนั้น พวกเราจะรออะไรครับ มารวมร้านกันเลย
เฮ้ยเบี้ยวเบี้ยวเบี้ยวร้านเบี้ยว
ไม่ตรงไม่ตรงให้ตรงตรง
โอ้ เย้เป็นร้านชื่อว่า
ได้ งั้นเอาเป็นว่า
เอาเป็นว่า
หลังจากนี้ ร้านของเราทั้งสองคน ก็ร่วมกันเป็นหนึ่งแล้วนะ
ใจ เราทั้งสองคนนั้นก็ อะไรก็บอกให้รวมร้านกันไม่ใช่หรอ มาโวยวายอะไรเนี่ย
ผมยืมไมค์คุณหน่อย ที่ผมบอกพวกคุณนั้น พวกคุณรวมร้านกันได้ แต่ต่อไปนี้ พวกเรา ขอโทษ ต่อไปนี้พวกเราจะกลายเป็นดูมันดี และร้านยาดองของพวกเราจะโกอินเตอร์ ซอฟต์พาวเวอร์ยาดองจะต้องโด่งดังไปทั่วโลก เครื่องบิน
ครับ
มา
ลบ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 